เป็นเนื้อคอตตอนนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อคอตตอนฉลุลายค่ะ ลายนี้เรียกว่าลายมะตูมนะคะ ลายนี้น่ารักมาก รหัสที่ 6 ค่ะ รหัสที่ 6ฉอชิงจอจาน6ฉอชิงจอจาน6สีที่ดาถืออยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมโอวัลตินหรือว่าสีครีมเนื้อนะคะ แต่ละท่านอาจจะเลือกต่างกันนะคะ จะเป็นสีครีม ซึ่งตัวที่เราถืออยู่เนี่ย จะเป็นงานกระดุมด้านหน้านะคะ แล้วก็คอกลมนะคะ แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์ แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์แบบนี้ค่ะ รุ่นนี้มีถึงไซส์ 46 ค่ะ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มีถึงไซส์ 46 เลยนะ ตัวนี้สีครีมนะคะ ลายมะตูม รหัสฉอฉิงจอจาน 6 นะคะ รุ่นนี้ดาเซลวันนี้นะ 1,100 บาทพอนะคะ 1,100 บาทค่ะ ต้องรีบนิดนึงนะ ตัวนี้มีน้อย สีนี้มีน้อยนะคะฉอฉิงจอจาน 6 ค่ะฉอฉิงจอจาน 6 นะคะ สีครีม สีต่อไปค่ะคือฟ้าอมเทา ฟ้าอมเทาค่ะ ฟ้าอมเทา 38ถึง46 นะคะ ไซส์ 38 40 42 44 และ 46 1,100 บาทวันนี้นะคะฉอชิงจอจาน 6 ค่ะฉอชิงจอจาน 6 แล้วก็มีสีส้มนะคะ สีส้ม สีส้มนะคะ สดใสเลยนะคะ สีส้ม สีม่วง อันนี้คือสีม่วงค่ะ สีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ สีม่วงเม็ดมะปราง จอจานฉอชิง 6 จอจานฉอชิง 6 ค่ะ แล้วก็สีฟ้าสด ตัวนี้ต่างกันนะ สีฟ้าสดกับสีฟ้าอมเทานะคะ สีโทนต่างกันนะคะ สีนี้เขาจะซอฟต์ละมุนหน่อยนะคะ สีนี้จะเป็นแบบสีสดเลย เนื้อผ้าที่ใช้คือเนื้อผ้าคอตตอนแท้ 100% ค่ะ เป็นงานคอตตอนแท้ 100% นะคะ เนื้อเขาจะนุ่มมาก แล้วก็ใส่สบายใส่ได้ทั้งวันนะคะ รุ่นนี้เหมาะกับงานที่แบบจะใส่ได้ทั้งวันจริงๆนะคะ รหัสฉอชิงจอจาน 6 ค่ะฉอชิงจอจาน 6 นะคะ งานคอตตอนฉลุลาย ลายน่ารักแบบนี้ เป็นงานคอตตอนฉลุลายแบบน่ารักน่ารักนะคะ